เป็นไรอีกธ.ธง โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆ จารัตครับ พามาดูธ.ธงหน่อย เกิดอะไรขึ้น ไหนมัน โอ้ เป็นไรอีก โอ้ หรอ มีแต่เรื่องเลย
ใช่พัน
นี่ คือไหม
ได้อยู่
ดูอะดูลังอะฮีโน่เลย
ต้องซื้ออย่างนี้แหละซื้อเรามันจะทน้
โอ อะไรวะ
ดูว่ามันแตกข้างล่างไหมนะ
1,300ใช้ได้2 วันเอง
อีกอย่างหนึ่ง
นี่ครับ
เพราะว่าชิปมันไม่ได้ช่วยดันไงมันใช้แต่แรงเราดึงอย่างเดียวไง
นี่
ใช้แรงเราดันใช้แรงเราดึงไงมันแตกหมดเลย
ไหน นี่ครับ ใครจะซื้อสายเกียร์ฮีโน่อะดูไว้เด้อ สีแดงเนี่ยอย่าซื้อ ใช่ไหม
ครับสีแดงอย่าไปซื้อถ้าซื้อก็ต้องซื้อเป็นแดงแท้
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย
มันแตกไงเวลาเราดันใช่ไหมล่ะดันเกียร์สายเกียร์มันหนุนไงมันก็พับตัวนี้จะย่นไง
อ๋อ
มันยืดไง
มันอยู่ไอ้นี่มาแล้วนี่ตัวนี้
เวลาเราดึงมันก็ยืด
ฮะ
มันใส่ยาก มันไม่ช่วยถูกไม่ช่วย
เพราะว่าชิปมันไม่ได้ช่วยดันใช่ไหมล่ะเนี่ยตัวเนี้ยพวกเบ้านี่มันหลวมพวกอะไรมันหลวมไงบางทีมาเราดันมาเพราะว่าชิปมันยังไม่ได้ทำงานใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเอาแรงเราช่วยดันอย่างเดียวไง เกียร์มันก็เลย
ต้องเปลี่ยนตัวนี้เลยนี่
ต้องทำตัวนี้ใหม่
หาเกียร์หนึ่งหรือเปล่าผมน่าจะเกียร์หนึ่งนะ
เกมอีกแล้วครับธ.ธง
ไปหนู
เอาใส่ไป
สวัสดีครับ
ธ.ธงครับ
กดเกียร์ไงอย่ากดได้มันหรอกกดเกียร์กดรถถ้าเราถูกบอก ไอ้เราเกียร์ว่าง
เดี๋ยวเราสตาร์ทมัน
ตรงนี้ไหน
ใส่สายเกียร์ไปก่อนแล้วค่อยโยกเกียร์มันเป็นลูกเกียร์นะ ใส่สายเกียร์ก่อน สายเกียร์ไม่มีตั้งใช่ไหม
ฮะ
เสียบล็อกเดียว
มีแค่ตั้งหัวเกียร์เฉย
สอดไปท่าเดิม
โอ้อันนี้โอเคนี่
ของแท้ตัวนี้แหละ
สายแท้สายดำ
สายแท้เหมือนตัวนี้เลย
สาย 3 ล้าน
เหมือนตัวที่พี่ใส่เนี่ย ใส่มาได้ตั้งหลายปีนี่
ต้องเอาไปไงมันเดิมหรอ
เอาเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมต้นเนาะบอกแล้วอย่าเพิ่งดึงโอ้บอกแล้วว่ารอยถอดตอนของมา
ไม่แต่ก่อนของมันอยู่ข้างบนนี่เด้มันสอดขึ้นบนนี่เด้ไม่ได้ลูกพี่ไปข้างล่างดูสี
ไป
จะรู้ไหนวะเอานะ
ว่า
เสียบคนเดียวก็ได้
ไม่คาดไง
ตอนนั้นเราเสียบไปไหนกันข้างหน้า
ฮะ
มันเสียบไปข้างหน้าใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้ก็ได้มึงเสียบไงก็ได้มันไปเข้ารูนั่นน่ะ เสียบไปก็
ยังรองน้ำไหมยังนี่
โอ้อันตราย
ไม่มีอะไรรองแล้ว
โอ้
อันตรายนะตะตุ้งมาก็อันตรายนะ
ยกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่เมื่อวานยังอยู่เหมือนเดิม
นี่ สายเข้าทันที ลาถ่ายคลิปนะ ได้ครับได้ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ <coughs> 1,300ปลิวไปภายใน2 วัน วิ่งยังไม่ได้เงิน 1,300เลยเนี่ย
ได้8 เที่ยวคืนอีก ได้8 เที่ยววันรอบที่แล้วอีก
โอ้ยตายตายตาย
เมื่อวานได้คนละ15 เที่ยว
อู้
เขามาอยู่นี่ตั้งแต่นานเขามาวิ่งแต่ไม่มีใครได้15 เที่ยวนะมีผมเราคันตาม15 เที่ยว
ว้า15 เที่ยว บายเลย เฮ้ยเฮ้ยท่องทำอะไรกันนะ โอ้ อันนี้หาเรื่องแท้
ว่าเอาน็อตนะ
โอ้แน่นอนเลย
อันนี้รับประกัน1 ปีนะเนี่ย
อายุมันของมันของมันเลยเก่ามัน
อืม
ไอ้ไปก่อนให้มันปลดเกียร์อะไรก่อนเดี๋ยวค่อยไปตั้งให้มันเขาช่วยดันเนาะ เขาจะย้ายบอด้วยจะตามบอเขาไม่ทันดิ
ไปไหนโลกหน้าดินบ่
อีก400 เที่ยว
นี่ เอาแค่นั้นเหรอ เขาเอาแค่นั้นบ่
แค่นี้ก่อนแต่ก็ดีไม่ดีเขาอาจจะเพิ่มอีกนะถ้ามันได้นาดินสวยเยอะนะ
อ๋อ
ยังไม่รู้เลยว่านาดินจะได้แค่ไหนเพราะว่ามันเป็นโคกกลัวลงนาดินไปที่หนึ่งแล้วมันได้เจอดินดาน
บ่ โอ้ย
ผมเคยซื้อสายเกียร์เขาบอกให้ซื้อสายสีแดงมาก่อนเขาแนะนำซื้อสายสีแดงมันจะใส่
อ๋อ นี่
สาย control ด้วยไม่เกี่ยว
แต่พี่ดูไปมันก็น่ามันเหมือนมันทนนะ
เหมือนจะทนแต่ถ้าจากสีแดงอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอะที่ทนคือสีแดงแท้
อืม
สีแดงแท้มันจะแพงกว่าสีดำแท้อีก
เอาเองขึ้นดูอ่ะตัวเทนี่แพงกว่ากันแค่100 เดียวเอง130 บาทเองเนี่ย อันนี้มาเป็นกล่องฮีโน่เลยนะเนี่ยเนี่ยครับ ใครที่ซื้อสายเกียร์ดูไว้ครับฮีโน่
เอ๊ะ
ผมซื้ออยู่สีเสม็ดครับตัวนี้เห็นไหม
ที่เขาแนะนำไม่ใช่สีแดงเพราะอะไรมันลื่นมันจะลื่นกว่าสายสีดำ
อ
ที่เป็นสาย control นะพวกสาย
ื ม
control พวกอะไรเงี้ยน่ะ
อ่า
ของแดงแท้น่ะมันจะลื่นกว่าแต่ว่ามันจะเสียง่ายกว่า
อืม อืม
ไอ้บอกท่านแนะนำซื้อสีดำใส่
ช่วงเมื่อวานนอนไหน
นั่นเป็นรถผมแล้ว
บอ โอ้อันนี้จอไว้นี่เลย
เขาล็อกประตูไงเห็น
ล็อกประตูมียามเฝ้าอย่างดีเลย
โอ้แน่นอนเลย
เห็นนี่มันต้นกัญชาเต็มเลย
ไหน ไหนต้นกัญชา
นั่นไงถุงถังดำๆถุงดำๆนั่นน่ะกัญชาทั้งหมดเลยพี่ว่าได้
ใช่เหรอ
นี่
ทำไมใบเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็นี่แหละมันแตกดอกแล้วไงมันเป็นกระดิ่งนี่นะต้นกัญชาทั้งหมดเลยนะพี่ว่าอะไรนะ
อ๋อไป ดูได้ไหมนี่
ได้ได้
เด็ดได้ไหม
ก็มาให้เด็ดเหลือเด็ดจะติดลูกแล้ว
โอ้ต้นกัญชา อันนี้อยู่ในฟาร์มกัญชาครับ เราอยู่ในฟาร์มกัญชาแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะ
โรงเรือนเห็นไหมนี่
จะรีบไปไหนมันใส่เกียร์ได้หมด
ทงเองล็อกสายยัง ทง อันนี้ลืมล็อกสายหรือเปล่าวะ ฮะ เอ็งลืมล็อกสายอีกแล้วเอ็งอ่ะ
ไหน
นี่น็อตนี่นะ
โอ้ลืม
ล็อกสายตัวนั้นน่ะ โอ้ไปจับเลย รอบที่แล้วก็ลืมมันนี่แหละไม่ผมไม่บอกก็หลุดหายเลย
ไอ้ 12
นู่นล็อกสายนั่นน่ะ เอ็งยัดไอ้นั้นให้มันเข้ากันมาทง นั่นน่ะ
ยางอุดหัว
ไอ้ลูกยางกันฝุ่นน่ะนะ ยัดให้มันเข้าเหมือนของมันอ่ะ
เราเต้นได้เต้นไปไหน
ยัดให้มันเข้าดีๆ ยัดลูกยางก่อนอย่าเพิ่งใส่น็อต ยัดให้มันเข้าล็อกเลย มันจะเป็นร่อง
ดันซ้ายด้วย ดันซ้ายอยู่ตรงกลางเลยยันลูกยาง
เออ จะได้ฝุ่นจะได้ไม่เข้า
เอาอุ้มลมมันหายไปไหน
อุ้มลมเตกแล้ว ขาด
เวลาเราดิ้นหนืดๆเนี่ยมันก็พุยเข้าไปในนี่
โอ้น้ำมันเครื่องไหลเลย
แล้วมันไหลตรงไหนไม่รู้เลย
ไหลกับฝาวาล์ว
ไล่ฟ้าวาไปแล้วปะ
ไหนนะ
ฝาวาล์วนี่แหละ
ไหน
ฝาวาล์วเลย
ไหน
เนี่ย
สาดเนี่ยไหลพวกนี้หมดเลย
อุ้ย
ตัวนี้ไม่ออกแต่ว่าตัวไม่ออก
ไม่ใช่น็อตมันคลายเพราะนี่ ไหลแรงด้วยดิ
อุ้ยทำไมไหลแรงแท้
ไหลตรงนั้นแหละ
ฮะ ข้างบนไม่ออกนะเนี่ย
ข้างบนไม่ออกฝาหมวกวาล์วไม่ออก ไหลกับเสื้อวาล์ว น่าว่าจะไปทำอย่างนี้แหละโชคมันสุดเลย
โอ้ ซึมเลยอะ
อยู่ข้างล่างหยดจนแบบซึมหมดเปียกหมดแล้วข้างล่าง
ไอ้น็อตแป๊บนี่ก็หายนี่ นี่
ไหลแรงเลยเนี่ยดูว่าเปียกเปียกเท่าไหร่ ไอเสียหมดไอดีหมด
เอ๊ะมันไหลได้ไงวะ
น็อตมันคลายมั้ง ไหลซึมตาม
นายไม่เก่งว่ามันไหลออกจากตรงไหน
เตรมอะไรเอาจากฟ้
ตอนแรกมันล้ม ตอน
นี่
านี่
แรกโปรแกรมนี้มันล้ม
ครับ ตอนนี้มาดูเนี่ยว่ามันซึม
ไหลกับเอาเสื้อ
ไหนออกจากนั่นแหละต้องถอด
ถอดรัด
ไอ้
อัดน็อต
อันนี้ออกเปลี่ยนใหม่
อันนี้มันจะมีซีลของมันใช่ไหม
ใช่มันมีซีลอีกชั้นหนึ่งข้างล่าง
น่าจะพอ ซีลมันน่าจะซีลนะ
ไอ้พี่จะเลยไปทางไหน
พูนเลิดไปเกือบถึงนางรองคุณ ก็เลิดไปจำเลยตรงเนี้ย
เหมือนตอนนั้นเลย
ฮะ
ตามมาที่หินคลุกวะนู
เออ่
น
ตะเลิดไปอย่างไกลเลย
แล้วก็ตามไปเลย
เหมือนอะไรบังตาไว้อ่ะตรงเนี้ย
เอามันจะมีป่านี่ไง
ฮะ
มันมีป่าตรงนี้ไง
เออ
มันมีป่าตรงนี้ถ้ามาจากทางนี้อาจจะมามองไม่รู้เรื่องหรอก
บ่
ถ้ามาจากฝั่งนู้นก็ไม่มีใครได้สนใจป่าเหมือนนี่ไง
เหมือนมีอะไรบังตาไว้เลย ต้องสังเกตดูตัวนี้มันชอบขาดเนี่ย ฮิโน่ แถวเนี้ยมันขาดปุ๊บเครื่องไปเร็ว
เขาจะว่าหม้อกรองทางขวาไม่ค่อยดีนะพวกนี้มันชอบขาดเพราะว่าเครื่องมันดิ้นขวาไง
เออ
เครื่องมันจะดิ้นบิดขวามันจะดึงลึกไอ้นี่ไง
ใช่ มันดีดไปนู่น
แต่ถ้าเป็นเครื่องถ้าเป็นพวกหัวแคบกรองมันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมมันจะบิดเข้าไปหากรองมันจะไม่ค่อยแตก
อืม
ฝั่งเนี้ยพวกเนี้ยมันจะชอบหลุดชอบแตก
Google อีกแล้วครับพี่น้อง
นี่เราศึกษา
Google ครับ
เราดูใน YouTube ไว้ศึกษา เราไม่ได้ดู อะไร ไร้สาระโน
ต้ม Google วิ่งรถกี่คันเลยรถวิ่งกี่คัน
13
13พอดีไหม
ก็ดี โชเฟอร์ไมโครใหม่
อ๋อคนไหน
มาจากชายใหญ่อีก
อ๋อคนขับเขาเลยมั้ง
ไม่ใช่ แกไปจ้างใครมาอีกไม่รู้
ไอ้คนนั้นน่ะ
ติดงาน
ฮะ
รถเขาแล้ว
อ๋อ
ติดงานรถตัวเอง
เฮ้ยเอาหัวลง
เอาหัวลงลองตั้งเกียร์ดูดิ ลองดูดิ เดี๋ยวค่อยล็อก
กดเกียร์ได้ไหมนี่ กดได้ไหมล่ะ
เออเนี่ยช่วยดึง power shift ถึงไหม ล้มเยอะไหมเกียร์ นะ ไม่ใช่ ล้มครับ ที่ตกไปไง กินหนึ่ง
ถอยไหมต้อม ไม่ได้รองอะไรด้วยโอ้ย
เอ้ยมันตกไม่เร็วนะ
เดี๋ยวก็ได้ออกข่าวหน้าหนึ่งหรอก
นี่แหละดังเลย
<laughs> ออกข่าวหน้าหนึ่งไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มโรฮิงญา ไอ้หนุ่มโรฮิงญาซ่อมรถ สายเกียร์ขาด
ดำครับ
ดำทับหัว คาที่
มันต้องล็อกหมดก่อน
เป็นไร เอาทำเวลาครับ เหลือเวลาอีก47 นาที
เรียกว่าเก่งติดนำ
<laughs> เหลือเวลา47 นาทีครับเขาจะล็อกประตูแล้วนี่ เราจะล็อกประตูแล้วปิด5 โมงครับ เราทำเวลาครับ ไม่งั้นแน่นอนกินข้าวลิงอยู่ในนี้แน่ ให้สายล่ะ สายกิ๊บอ่ะ ไหนหัวน็อตเบอร์2มันเอาไว้ตรงไหน
เย็นแล้วยกมวย
ฮะ เอาไปไว้ในอีกล่ะ
มันจะหดมันอยู่เป็นแบบ กลมๆอยู่เลย
รัด
เช้าพี่มาน่ะเหม็น เมาเลย
ฮะ
ตอนเช้าน่ะมันเด็กมันเอาไปอบตรงนั้นนะ
บอก
เหม็นเขียว จนเมาเลยแหละ
อ๋อ
กินแรง
เรียบร้อยครับ มาดูว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ใส่ง่ายเลยก็มี
ฮะ
โอ้เมื่อก่อนใส่กระแทกต้องกระแทกเอา
เดี๋ยวทำดูก่อนโอ้เดี๋ยว โอ้ เข้าง่ายไหม ง่ายเลยเหรอ โอ้ เป็นกับซ้ายเลย โอ้
ไปตั้งข้างหลังเอา
ไป เดี๋ยวเข้าไปที่บ่อก่อน โอเคครับ โอ้สาย1,300สายยืดไม่ได้เรื่องเลย เจอของแท้ไปธงบอกเข้าง่ายเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ